หวานไม่หวานหวานไหมครับหวานไหมหวานหวานไหมครับหวานไหมหวาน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 เลยครับหวานหวานหวานจ้าหวานหวานครับพ่อแม่พี่น้องมากินหวานกับทิดโยอีกนะครับ เห็นขนมหวานลอดช่องแตงไทยน้ำกะทิแตงไทยนะครับคิดถึงย่าอีกแล้วครับ คิดถึงปู่คิดถึงย่าข่อยจังดี คิดถึงปู่คิดถึงย่าครับเนาะย่าอยู่ก็ยังพอได้กินหวานหน่อยถึงแม้จะเหนื่อยบ้างนะครับเพราะผมจะต้องเป็นลูกมือเอกนะครับโบกมะพร้าวขูดมะพร้าวนะครับ ก็ต้องมีนะครับมีนะครับเพราะอยากกินแล้วก็ต้องลงมือทำนะครับ แต่พอย่าผมเสียไปแล้วผมก็ไม่ค่อยได้กินเลยนะครับเอออดอดอยากอยากโคโจอยากกินอะไรก็ไม่ได้กินนะครับเนาะ คิดถึงจังคิดถึงปู่คิดถึงย่าจังเลยนะครับคนที่รักผมที่สุดนะครับนะ ถึงแม้ย่าจะไม่ค่อยรักผมก็ไม่ตัวใดนะครับเนาะหลานรักนอนสบายครับหลานอย่างผมเนี่ยเอ้ยหลานไม่รักครับเหนื่อยนะครับเนาะ ก็ต้องเป็นลูกมือย่าแต่ก็ไม่ได้รับการรักจากย่าอะไรมากมายแต่ก็ไม่ได้น้อยใจนะครับเพราะว่าย่าผมก็ไม่เคยตีผมนะครับเนาะเอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ฟ้องนะครับพอฟ้องปุ๊บผมก็อาจจะโดนเตะสักทีสองทีอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปหยอกหยอกเราเล่นกับนายอย่า เนอะว่าปู่ผมก็ตีกับตีน้อยๆครับผิด ไม่ว่าผิดมากมายอะไรแค่ไหนก็สักทีเดียวนะครับนะแม่อย่ารักปรากฏอกครับยอมรับนะครับเออไม่เคยดิ้นหนีนะครับตายปูเจมาให้ครับเออ โทษกี่ทีสามทีเอาอดครั้งนี้ติดไว้ก่อนนะวันหน้าห้ามทำอีกเอาเงาคิดแต่ปูจังคิดถึงแย่จังมาก็มาก็แบบน้องว่าอะไรแย่ให้เนอะคลิปนี้ก็มากินขนมไม้ครับแต่ติดตลก ปกปนห้ากับชีวิตดราม่านิดหน่อยครับนะโลกไม่สวยครับโลกชีวิตติดเกี่ยวเรื่องไม่สวยนะครับว่าอะไรแย่ให้นะครับอยากกินน้ำหวานแล้วขออยากกินน้ำหวานก่อนนะครับมาครับมาครับแห่ตลกตลกก็จะได้ถือใจอย่าว่าคนบ้าว่าคนบอ นะฮะไม่ได้เมานะครับบังเอิญติ๊งต้องแน่หน่อยครับป้าตัว แต่บทจริงๆจังเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรู้ความคิดนะครับแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยมันก็เลยไม่อยากจะทำอะไรเลยนะครับทำให้คนอื่นเราก็ไม่อยากจะทำนะครับเนาะ ไม่รู้จะทำทำไมนะครับเสร็จ นาคาโคถึกเสร็จตึกข้านักรบนะวะบ๊ายบายสวัสดีครับ